เลข3นี่น่าจะเยอะนะเห็นในนี้เลข3มาเยอะเลย โอเคพร้อมยังเลข3โอ้ลบชื่อไม่ชีเลย วันนี้ถ้าเช้านี้ได้ถึงเลข3นะสบายแล้วตอนบ่ายนี้น่าจะวันนี้น่าจะเลข1ถึงเลข9เสร็จ ถึงเย็นเลยนะ เอาให้ถึง9ให้เสร็จ เพราะว่าไม่รู้คนนอนที่นี่เยอะไหมเพราะว่าถ้ากลัวจะดึกไปเดี๋ยวอันนี้1อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้ และ3อยู่ตรงไหนอ่ะ3อยู่ตรงไหน3อยู่ข้างบนใช่ไหม เนี่ย3เนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบน บางทีหรือว่าไปข้างล่างก็ได้นะ1 2 3 3นี่เป็นรูปคล้ายๆว่าสามเหลี่ยมเห็นไหมสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดหรือว่าสามเหลี่ยมอะไรเนี่ยสามเหลี่ยม เลข1กับเลข1กับเลข2เนี่ยตรงข้ามกันเลข3นี่เป็นไง เลข3เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีเลข1นิสัยเลข1เลย บางครั้งก็จะมีในนิสัยเลข2เหมือนกัน มันมี2นิสัยเลย1ก็มี2ก็มี บางครั้งเนี่ย2กับ1ก็ไม่มีเหมือนกันมันเป็นอะไรนะ มันเป็น3มันเป็นตัวของมันเอง เรามาดูใครบ้างเห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย3กี่ตัว1 2 3เนี่ย3 3 6เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน3 6 9มี3เยอะไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะ1 2 3เนี่ยของอันนี้ของคุณจุ๋มไหนอะคุณจุ๋มคนไหน อ๋อคุณจุ๋มนั่งอยู่นั่น3แล้วอันเนี้ย303นี่ของใครอ่ะคุณสุใช่ไหม อ๋อคุณสุ อันนี้มีใครบ้างเพราะว่าอาจารย์คุณสมชัยเนี่ยนี่ก็3เห็นไหม เมื่อกี้อันนี้น่าจะมันต้องบวกอันนี้นะนี่น่าจะเป็น39หรือว่าอะไรเนี่ย บวกผิดไปหน่อยนะเนี่ยของใครเนี่ยคุณอีทอ่ะ พี่เลี้ยงช่วยดูหน่อย336นะ336โอ้336เยอะเลย โอเค โอเคเลข3เรามาดู3 3 3เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม โอเคระยะที่1เลข3นี่พูดไม่เป็นพูดไม่เก่ง เอ๊ะทำไมพูดไม่เก่งทำไมพูดได้ทั้งวันเลย จริงๆเลข3ใครที่ยังมี3 3 3 3 6เนี่ยเรานึกภาพเราตอนที่เราเป็นเด็กแล้วเราตอนเล็กๆอยู่เรา อยู่ปปมมเลย เป็นไงการเจรจาการพูดติดอ่างบ้างพูดไม่ชัดบ้างพูดกับหัวกับหางบ้างเป็นไหมเป็นไหม มีไหมใครที่มีเลขเป็นเลข3เป็นไหม พูดไปปุ๊บเอ๊ะทำไมเราก็พูดเหมือนกันแนะนำตัวผมชื่อเด็กชาย Thanom pongmia ให้คนทำไมหัวเราะคนอื่นก็แนะนำไม่หัวเราะตัวเองก็ทำไมเลข3เนี่ยคือว่าพูดไม่เก่งพูดไม่ชัดพูดอะไรเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารน่ะบางทียิ่งพูดก็ยิ่งมีปัญหา เป็นไหมเป็นไหมตอนเด็กๆระยะที่1เนี่ยพูดเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาการพูดโอเค ระยะที่2 เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้ อะไรอะไรที่ขวางหน้าทั้งหลายเนี่ย เรียนหมดเลยอาตมาเลยเริ่มติดใจนะเพราะอาตมาก็3ไม่น้อยเหมือนกันนะเห็น3อาตมาไหม1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวเนี่ยอาตมามีกี่ตัว อาตมารู้สึกจะมีเยอะกว่าทุกคนในนี้นะวันนี้อาตมาต้องขอพูดมากหน่อยนะ เนี่ยอาตมามี3-4ตัวเลย ตอนแรกอาตมาไปนั่งเรียนเนี่ยอาจารย์อาตมานั่งข้างหลังเนี่ยอาจารย์นะเฮ้ยไอ้พระคนนั้นน่ะพูดเก่งพูดเก่งอาตมาส่ายหัวเลยอาจารย์เนี่ยพูดไม่แม่นไม่ตรงเลยอาตมาก็อ๋อตอนหลังเลยก็มาเข้าใจเลยอ๋อที่จริงเนี่ยมันอะไรไม่รู้จะพูดยังไงพูดมันหลายภาษาเพราะอาตมาเป็นคนเป็นชุมชนกลุ่มน้อยนะกลุ่มน้อยไม่ใช่กลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ก็ว่าได้ไทยใหญ่นะไทยใหญ่นี่ไปอาตมาเลยก็พูดภาษาไทย อยู่โรงเรียนก็พูดภาษาคำเมือง กลับบ้านก็พูดภาษาไทยใหญ่อย่างเงี้ยนะแล้วก็มาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนก็เหมือนกันพูดภาษาไทยอาตมาภาษาอาตมาพอไปอยู่ไต้หวันก็พูดภาษาจีนเอาไปมาภาษาเนี่ยมันหลายภาษาแล้วกันมันตีหัวกัน มันแล้วก็พูดภาษาอะไรไม่ชัดสักภาษาบางทีเขาเห็นอาตมาพูดภาษาจีนเอ๊ะฟังดูไอ้นี่มันเกิดมันคนไต้หวันนะแต่มันก็จะมีเสียงอย่างนี้นะพูดภาษาไทยเอ๊ะมันก็ทำไมกลับไปกลับมาอ้าวนี่เป็นคนไทยเป็นคนจีนคนไหนเนี่ยอันนี้สับสนเหมือนกัน3เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรขวางหน้าเรียนหมดถ้าภาษาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็ด เป็นเป็ดนี่เป็ดนี่คืออะไรว่ายน้ำได้ไหม ได้เดินบนดินได้ไหมได้บินได้ไหมได้อาตมานี่ทำได้หมดเลยเป็นหมดเลยแต่ไม่ชำนาญสักอย่างก็เลยบางอ๋อตอนเนี้ยตอนที่อาตมาไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนี่เป็นไกด์ทัวร์ได้ไหมได้ไปประเทศนี้เนี่ยอะไรนะรักษาคนได้ไหมก็ได้แต่มันไม่เก่งอะหมอยังคือว่าเรียนอะไรทุกอย่างมันเรียนไปคือว่ามันไม่เรียนเต็มอะ มันไม่สุดอะมันเหมือนกับน้ำครึ่งขวดอะ ทำอะไรไม่สุดสักทีอะ เป็นไหมเป็นไหม คือว่ามันพอรู้พอละพอเอาตัวรอดพอนี่ละเนี่ยมันคือว่าเป็นเป็ดเนี่ยเป็นเป็ดแล้วก็เลข3เนี่ยอ๋อมันเลยเข้าใจเลยว่าชอบเรียนชอบศึกษาอะไรขวางหน้าเรียนหมดแต่ไม่ชำนาญสักอย่าง นี่แหละตัวเลข3โอเคยัง เรารู้ยังตอนนี้เราถึงไหนแล้วตอนนี้ พูดไม่เป็นแล้วก็เรียนอะไรขวางหน้าเรียนด่าเลยต่อไปเรามาดูระยะที่3จากที่ สิ่งที่ตัวเองเรียนมาแล้วเอามาเลยนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ประยุกต์ใหม่เป็นของใหม่เป็นของตัวเอง เหมือนกันอาตมาก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ อาตมาเรียนรหัสชีวิตนี่เสร็จแล้วนะอาจารย์ท่านบอกให้อาตมาว่า คุณ ต้องกลับไปอะไรนะเมืองไทยนะต้องไปเอาวิชาความรู้ไปสอนที่เมืองไทยไปพูดไปสอนที่เมืองไทยอาตมาก็เกาหัวอาตมาจะสอนยังไงอาตมาพูดไม่เป็นอาจารย์หวังนะบอกให้อาตมาต้องกลับมาเมืองไทย เพราะว่าเราเอาวิชาความรู้ที่เรียนมามาสอนอาตมาก็ไม่รู้จะสอนยังไงอ๋อตอนหลังนี่พออาตมาเรียนรหัสชีวิตไปอ๋ออาตมาเริ่มเข้าใจแล้วที่ไหนได้ท่านให้เรามาพูดมาสอนมาเลยเพราะว่าคลื่นเรามีเลข3เยอะไงเราต้องเป็นครูบาอาจารย์ต้องมาเกี่ยวกับต้องพูดเนี่ยมันถึงจะดีและพูดต้องให้ดังระเบิดในประเทศไทยเลย เหมือนกับเมื่อวานเนี่ยอยู่ๆเมื่อคืนนี่นอนไม่หลับนะ คืนก่อนนะนอนไม่หลับ อะไรนอนไม่หลับเป็นอะไรนะทำไมไปมาตีสองคืนมาทำ มานั่งหน้าคอมเนี่ยแล้วก็กลับไปนอนต่ออ๋อที่ไหนได้เมื่อวานมีแขกผู้ใหญ่มาเยี่ยมอยู่ๆนั่งมาก็มีลูกศิษย์พามาเราตกใจเลยเฮ้ยมาอยู่ๆก็มานั่งดูรหัสชีวิตเฮ้ยเราก็ตกใจมาดูรหัสชีวิตอะไรเดินมาให้เรานวดก็จัดไปชุดใหญ่เลย รับรองเสร็จอาตมาเรียบร้อยแล้วจัดไปเรียบร้อยทั้งชุดใหญ่เลยเดี๋ยวงงงี้เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวสงสัยคลื่นน่าจะรอบหน้านี่จะที่นั่งน่าจะไม่พอนะเนี่ยสงสัย <laughs> เมื่อวานมีแขกผู้ใหญ่มาใครนะ อะไรนะด็อกเตอร์หรือว่าอะไรนะปริญญาเก้ามานะพระอาจารย์มหาไพวันนะอายุน้อยอยู่นะหนุ่มกว่าอาตมาไป10 ปีนะ เฮ้ยเกือบจะ20สิ31อาตมา48 49แล้วนะเกือบ20เป็นรุ่นน้องมากอาตมาก็เอ๊ะทำไมดูหน้าตาอาตมาก็หนุ่มนะแต่ที่ว่าท่านดูทำไมแก่น่าดูอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็อันนี้ เลข3นี่คือว่าชอบประยุกต์อาตมาทำไมถึงว่าชอบประยุกต์ดัดแปลงเมื่อก่อนตอนอาตมากลับมาเมืองไทย อาตมาเขียนตำหนักอาตมาตรงป้ายนะ Chiropractic of Thailand สอนไปได้2 ปีทางกองแพทย์ทางเลือกก็มีลูกศิษย์อยู่เขาส่งอาจารย์ให้ลบเดี๋ยวนี้นะไม่ลบเดี๋ยวเขาจะเอาเรื่องนะ Chiropractic แต่มาก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรนะมันก็เลยลบไปเอาไปว่า Thyropractic ก็แล้วกันเปลี่ยน CHI เป็น TAI Thyropractic พอเปลี่ยน Thyropractic ก็ ไออะไรนะ ไอ Chiropractic ที่ชมรมกรุงเทพเนี่ยชมรมในเมืองไทยชมรม Chiropractic Thailand ก็ไม่มาเอาเรื่องเลยมันเปลี่ยนชื่อแล้วแล้วก็ดัดแปลงไป2ตัวมันดิ้นได้นะ Thyropractic ไต้หวันอาตมาเป็นไทยใหญ่ไตใหญ่ไตใหญ่ไตอะไรนะ อาตมาก็เลยเอ๊ะก็โอเคอยู่พอไปปุ๊บมันมาเอาจากกระดูกข้างล่างนี่อีกตำหนักจากกระดูกไม่ได้ลบออกนะไปมาไหนไหนไคโลไคไตโลแล้วก็ลบออกมาเลยเหลือแต่โลโก้แดงกับแดงกับทองดำกับทองตรงนั้นเลยไม่มีชื่อเลยตอนนี้ เหมือนกันรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาก็สับสนนะอาตมาจะเอาอะไรดีเดี๋ยวไปชื่อตรงนั้นชื่อตรงนี้ก็ซ้ำเขาเลยตอนหลังเลยก็เอาชื่อตัวเองเลยสถาบันถนอมรหัสชีวิตไปเลย ก็นี่แหละอะไรนะเลข3อ่ะคือว่าอะไรนะมันชอบเอาของคนอื่น มาอะไรปรับปรุงดัดแปลงประยุกต์เป็นของตัวเอง เหมือนกันนะอาตมาก็ตอนนี้ดัดแปลงเป็นรหัสชีวิตก็มันซ้ำเขานะเหมือนกับคุณอะไรนะอะไรนะพัทลุงนะ เราไป search ดูนะ ไม่ใช่เข็มทิศชีวิตอะไรนะครับ อะไรจุฑามาศณพัทลุงจุฑามาศณพัทลุงก็เป็นอะไรนะรหัสชีวิตถอดรหัสชีวิตแล้วจะว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้เลยก็เอาถนอมรหัสชีวิตไปเลยเนี่ยเลข3เนี่ยเป็นคนที่ว่าเรียนระยะที่3ชอบประยุกต์ดัดแปลงเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เป็นไม่เป็นไม่ใครถึงขั้นนี้ละ ถ้าถึงขั้นนี้แสดงว่าใช้ได้ละ พัฒนาขึ้นละขั้นที่3ต่อไปเรามาดูขั้นที่4ขั้นที่4นะ ขั้นที่4ขั้นที่4นี่ ชอบรักสวยรักงาม ชอบรักสวยรักงามเป็นคนคือว่า ชอบสวยชอบงามโชคดีนะที่อาตมามาบวชเนี่ยบอกตรงๆถ้าอาตมาไม่มาบวชเนี่ยเสร็จเลยนะสงสัยเนี่ยไปขายถ่านบนฟ้าแล้วนะรุ่นอาตมาที่เป็นเด็กประถมเนี่ย16คนเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณคน2คนถ้ารวมอาตมาด้วยเนี่ยนอกนั้นนะตายเรียบหมดเลยเป็นอะไรตอนนั้น35 36นี่โรคอะไรเยอะ โรคเอดส์เนี่ยนะโรคเอดส์เยอะนะแล้วก็อะไรนะอะไรมันมีโรคเอดส์โรคอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยก็คนหล่อๆนี่ไม่เหลือหมดตายหมดเลย แต่มาก็เหมือนกันโชคดีที่มาบวชเลยมีจีวรคลุมเลยก็ปลอดภัยไปหน่อยนะถ้าไม่งั้นก็ไม่เหลือนะ เลข4นี่คือว่ารักสวยรักงามขนาดเป็นพระเนี่ยต้องเนี่ยนะจีวรต้องมีแดงมีเหลืองนะบางทีชุดใหญ่นี่เต็มใส่แล้วเท่เลยหล่อเลยนะชุดอาตมามีหลายชุดนะบางทีสีแดงด้วยเดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้สีเหลืองด้วยอาตมาบางคนถามมานั่งกระซิบนะอาจารย์อยู่ฝ่ายแดงว่าฝ่ายเหลืองอาตมาว่าอาตมาอยู่ทั้งสองฝ่ายเลย <laughs> กินได้หมดนะธรรมกายอาตมาก็ไปกินได้อโศกอาตมาก็กินได้อาตมากินได้ทุกที่เพราะว่าอาตมาอยู่ทั้งสองฝ่ายเลยอาตมาเป็นเลข3เนี่ย ไปกินเจอาตมาก็กินเจกินเนื้ออาตมาไม่กินแต่มาก็กินเจแต่อาตมาเรื่องสุขภาพเนี่ยมาเข้าไปได้ทุกที่เลยอโศกก็มีลูกศิษย์ธรรมกายก็มีลูกศิษย์นะอาตมาไปฮ่องกงไปเลยเนี่ยอาตมาอยู่กับธรรมกายกลับมาเมืองไทยก็ไปสอนที่อโศกเลยฮะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวไปนั่งได้นะ รอนิดเดียวเดี๋ยวขาดเลข3นี่กำลังมันนะมาสนุกเลยไม่ได้ โอเค เลข3ชอบสวยชอบงามใครที่สวยงามงามนี่บางทีใช้ว่างามอะไรงามธรรมชาติไม่ได้ไปแต่งปากแดงๆคิ้วอะไรปากแดงๆไว้ใจละกาหรือว่าอะไรไม่ใช่ก็งามนี่งามจากรอยยิ้มจากข้างในนะ จากอะไรข้างในเนี่ยนะโอเคเลข3ความรักโอ้โห เนี่ยโชคดีที่อาตมาว่าอาตมามาบวชนะขนาดไม่บวชนี่อาตมาก็เกาหัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ความรักนี่จะเป็นรักอะไรอันนี้รักเดียวใจเดียวอันนี้รักอะไรจริงอันนี้เป็นรักอะไรนะ รักสามเศร้า นะ รักสามเศร้า รักพี่ก็เสียดายน้องรักน้องก็เสียดายพี่ คนที่อาตมาชอบแอบรักตายไปหมดแล้ว สมมติว่าโอ้ตอนนั้นไปอยู่ไต้หวันปุ๊บ เจอนักร้องที่เสียงเพราะหวานมากเลยนี่เวินว่าไอ้นี่โยตัวเซินโอ้โหฟังนี่ตั้งแต่เด็กเลยฟังโอ้เป็นคนคนนี้เนี่ยโอ้เราแอบรักแอบชอบมาตั้งนานแต่เสียดายเขามาตายที่น้ำปิงแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เลยก็ดีใจนะที่เขาตายไปก่อนนะถ้าเขาไม่ตายแล้วเรามาเจอกันนี่ยุ่งเลยนะตันลี่จีนอะไรนะนี่วันเนี่ยคือว่าเลข3เนี่ยคือว่าคนที่มาแอบมาชอบเราเราก็ไม่เคยชอบสเปคแบบนี้แล้วก็นี่แหละคือบางที คนรักพี่เสียดายน้องวนไปวนมาเจอแต่รักสามเศร้าบางที โชคดีนะเป็นพระเนี่ยนะถ้าไม่เป็นพระนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะเราไปชอบคนนั้นคนนั้นมาชอบคนนี้คนนี้มาชอบคนนั้นจะวนเวียนเวียนเวียนอยู่เนี่ยมันเป็นคือว่าเป็นอะไรนะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะความรักของเลข3เนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรจะเอาคนนี้ก็ไม่ได้จะเอาคนนี้ไม่ได้มันอยู่ตรงกลางนะเหมือนกับอะไรนะมีเหมือนกับอะไรหนีบอยู่ตรงกลางเหมือนกับแซนด์วิชอะอะไรที่มันอร่อยตรงกลางนั่นอร่อยนะแต่ว่ามันไม่รู้เอียงซ้ายโดนตบซ้ายเอียงขวาก็โดนตบขวาอะไรเนี่ยนะโอเคต่อไป เลข3ถ้าไหว้พระนี่ให้ไหว้เลยนะ ไหว้เลย เจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันแต่เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีหลายร่างนะ คือว่าหลายร่างนี่คือว่าเมื่อกี้พันตาพันมือใช่ไหมอันนี้เจ้าแม่กวนอิมนี่คือว่าเสียงที่จริงศาสตร์ของ รหัสชีวิตเนี่ยเป็นศาสตร์ของเจ้าแม่กวนอิมนะอาจารย์ท่านบอกว่าอะไรนะกวนอิมฟาร์มมันคือว่าอะไรเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการ บรรยายธรรมการเปลี่ยนแปลงคนหรือว่าให้แรงบันดาลใจคนที่มีเลข3เยอะๆเนี่ยต้องมาเรียนอะไรนะรหัสชีวิต มันจะเพิ่มเรื่องการเจรจาการสื่อสารการพูดการคุยให้เนี่ยถ้าอาตมาบอกเลยถ้าอาตมาไม่ได้เป็นอะไรในชีวิตอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะสอนยังไงเพราะอาตมาออกมาเนี่ยอาตมาไปช่วยอาจารย์ชยศเนี่ยรักษาคนก็นั่นว่า มันอาตมาสอนไม่เป็นอาตมาพูดไม่เป็นตอนหลังเนี่ยมันได้มาหัดชีวิตเนี่ยปุ๊บโอ้โหมันเป็นตัวเชื่อมโยงตัวดึงวิชานี้วิชานั้นออกมาถ่ายทอดได้นะเนี่ยเลข3เนี่ยเป็นคือว่าเกี่ยวกับการพูดการเจรจานะ ถ้าทำการงานเนี่ยคือว่าอะไรนะการพูดการเจรจาเป็นตัวเชื่อมโยงเป็นตัวเชื่อมอ่ะเป็นตัวเป็นทูตเป็นอะไรเนี่ยอย่างกับตอนนี้พม่ากับองซานซูจีมันทะเลาะกันทหารแล้วก็เป็นตัวเชื่อมไปคุยกับองซานซูจีไปเจรจาเป็นตัวกลางอะไรเนี่ย ทำนองนี้แหละเหมือนกับอาตมาตอนหลังๆเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้นะจะไปให้เป็นตัวกลางบ่อยๆอย่างเช่นว่า มีแคมป์อยู่ใต้วัดเขาเนี่ยนะถูกลอยแพประมาณ300กว่าคนโอ้โหไปประท้วงปิดถนนเลยเอาแมคโครไปปิดถนนรถไปมาไม่ได้อะแล้วก็คนปิดกันถนนตำรวจก็จะไปนี่มันก็คงอะไรนะแมคโครสวิตไปสวิตมา ตำรวจแล้วคน 300-400 คนก็เย่เย่นี่ตำรวจเลยทำอะไรเอ๊ะเห็นมีพระอยู่บนเขานั่นองค์หนึ่งเอาพระลงมาสิเอาพระมาเป็นยันหน้าผีเลยกันได้ไหมพอพระมาปุ๊บจะมาเดินลงรถปุ๊บโอ้โหคนไทยเนี่ยเห็นพระเป็นไงบ้าง ยกมือไหว้กราบน้อมกราบหมดเฮ้ยตำรวจว่าเฮ้ยพระนี่มีของอะไรดีอะไรเนี่ยทำไมคนกราบไหว้เขาเอาปืนมาขู่มาเลยคนไม่กลัวเราไปยืนปุ๊บมากราบไหว้ปุ๊บแล้วก็ไปคุยปุ๊บคนไทยก็ อ่อนลงก็ยอมถอยรถถอยอะไรให้ตำรวจมันตำรวจเข้าไปเจรจาให้พอเจรจาให้คนที่ถูกลอยแพแล้วก็บอกให้กำลังงานส่งอะไรนะ ไปส่งไปทำงานที่แคมป์อื่นๆแล้วก็อะไรติดเงินติดค้างแล้วก็ ก็เอา อะไรนะให้เจ้าของจ่ายสุดท้ายก็ราบรื่นดีแต่มาเนี่ยบางครั้งจะเป็นตัวกลางบ่อยเหลือเกินเป็นตัวสื่อนะเกี่ยวกับการเจรจาการพูดบางทีงานอะไรที่ได้เงินเยอะที่สุด ฮะทำงานอะไรเงินเยอะที่สุดช่วงเนี้ย
ไลฟ์โค้ช
ฮะ งานพูด การพูดเนี่ยเราก็ดูโนตอุดมเดี่ยวไมโครโฟน1 2 3 4 5 6ตอนนี้เดี่ยว11เดี่ยว12แล้วเห็นไหมเป็นไงบ้างพูดแค่3ชั่วโมงได้เข้ากระเป๋าเป็น10 ล้านเลย นี่แหละบางทีจะเป็นความฝันอาตมาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นานาจะไปเดี่ยวสักวันหนึ่งเดี่ยวตรงไหนดีนะ ที่จริง คือว่าทรัพย์อยู่ที่ไหนทรัพย์อยู่ที่ปากเลข3เนี่ยนะทรัพย์อยู่ที่ปาก โอเค แล้วก็อะไรต่อเมื่อกี้การงาน ความรักไปแล้ว เจ้าแม่กวนอิมนะคือว่าพูดเมื่อกี้พูดนี่ลืมไปหล่นไปหน่อยหนึ่งพูดเนี่ยคือว่า เนี่ยเป็นนักแรงพูดนักแรงบันดาลใจก็ได้นะเกี่ยวกับสอนธรรมะเนี่ยบางทีเนี่ยพยายามบริกรรมนะถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยสวดมนต์ สวดมนต์สวดมนต์อาตมาทำไมถึงชอบไปอยู่ไต้หวันหลงไหลไต้หวันก็ว่าสวดมนต์เนี่ยมีทั้งตีกลองตีฆ้องตีอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้สนุกดีอยู่ไต้หวันเลยติดนั่นไป10 กว่าปี นะโอเคเลข3นี่ ความรักการงานสุขภาพพูดมาก ปากเป็นสีพูดไม่ดี <coughs> สีเต็มปากใช่ไหมก็ได้เนี่ยเวลา3นี่ต้องระวังนะวาจาศักดิ์สิทธิ์ แช่งใครว่าขอให้จนตลอดชีวิตไม่แน่จนตลอดชีวิตเลยขอให้รวยหลวงพ่อคูณนะขอให้รวยพูดอะไรแต่ดีๆปุ๊บเนี่ยปุ๊บแค่คนเปลี่ยนโอ้หลวงพ่อบอกให้รวยแล้วกลับไปคิดถึงรวยรวยรวยอ๋อรวยจริงๆด้วย บางทีเลข3เนี่ยคือว่าพูดอะไรไปเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นจริงเหมือนกับคนที่อะไรนะ เราฉาบเราแซงเราสาบเราแซงอะไรเนี่ยพยายามพูดแต่สิ่งดีๆห้ามพูดลบๆนะ เราถ้าพูดลบๆเขาคิดเราจำเขาคำพูดลบเราปุ๊บเขาก็จะเป็นลบๆชีวิตจะติดลบตลอดเลยอะไรเนี่ยนะ เลข3เลข1เป็นพระอาทิตย์นะใช่ไหม เลข1เป็นพระอาทิตย์เลข2นี่เป็นพระจันทร์ เลข3นี่คืออะไร เป็นอะไรดาวดาวนี่เด่นไม่เด่น ฮะ เด่นยังไงดาวถ้าพระเดือนโน่นอ่ะเดือนนี้มองเราดูเถอะอีกสัก3 เดือนเนี่ยแต่มาว่าเราจะมองเห็นดาวนี่ไม่เห็นเลยเพราะอะไรควันมันขโมงหมดในเชียงใหม่เราต้องไปไหนไปที่โน่นอ่ะที่ไกลๆแล้วที่ไหนที่แบบ ไม่มีควันไม่มีอะไรเนี่ยท้องฟ้าสว่างอาตมาชอบไปอยู่ฮาวายนะฮาวายนี่โอ้โหอากาศนี่สุดยอดจริงๆนะ ชอบมากๆมองดูท้องฟ้าเนี่ยเดือนเดียวเต็มไปหมดเลย เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยเคลียร์เห็นฟ้าเนี่ยสีฟ้าจริงๆเลยใครไม่เชื่อ search ดูเถอะฮาวายนะเกาะฮาวายนะเพราะว่ามันไกลมากไกลจากมลภาวะ มลอะไรมลควันมลอะไรเนี่ยนะ โอเค3เนี่ยเป็นดาวไม่ค่อยเด่นกับ3นี่คือว่าเนี่ยเหมือนกับเป็นอะไรมิบมิบมิบแต่ไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยดังถ้าเป็นพระอาทิตย์นี่ก็เด่นร้อนแรง2ก็เดือน3ก็ดาวอ้าวมีอะไรอีกตอนนี้กี่โมงละ
จะเที่ยงแล้วครับ
ฮะ
จะเที่ยงแล้วครับ
อาจจะเที่ยงละ40 นาทีพอดีไม่มีแม่ชีมาด้วยยังไงเดี๋ยวเราจะได้พักเบรกนะพักเบรกนะหายใจลึกๆเดี๋ยวยังไงถ้าหล่นอะไรเดี๋ยวเราจะค่อยเสริมทีหลังนะเดี๋ยว ตอนบ่ายนี่เอากี่โมงดี สักกี่โมงเริ่มกี่โมง ในตารางนี่เริ่มกี่โมงอ่ะ บ่ายโมงเลยอ่ะโอเค บ่ายโมงเหรอไปมาไหวป่ะบ่ายโมงอ่ะแต่มาพระอินทร์ยังไม่ลงมาเลย
เอาบ่ายครึ่งก็ได้ครับ
เข้าเฝ้าพระอินทร์กำลังอยู่บน
เอาที่พระอาจารย์สะดวกนะครับ
ดอยอยู่ สัก บ่ายโมงเดี๋ยวโปตุ้ยอยู่ป่ะเนี่ยอยู่ใช่ไหมบ่ายโมงให้มาโปตุ้ยมา ทักทายกับพวกเราหรือว่าอะไรนะคุณเกาเบาก็ได้เดี๋ยวแนะนำพี่เลี้ยงหน่อยแบ่งกลุ่มอะไรหน่อยเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งแต่มารับต่อนะบ่ายโมงครึ่งมารับต่อถึง4 โมง 5 โมงเย็นเลยนะ โอเคหายใจลึกๆ ฮะ สาธุสาธุ ได้นะมันปิวใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ใส่เพิ่ม
หายใจลึกๆเดี๋ยวเราจะ save ละ <coughs> save สิ่งที่เราได้เรียนมาตั้งแต่เช้านี้นะ วิธีการบวกโอ้ยมันง่ายมากๆมันอนุบาลเรามันเด็กประถมเราบวกเก่งไม่มีอะไรมากนะแค่2หลักนะได้มากสุดก็50ไม่เกิน50นะมันง่ายมากนะแล้ววันเช้านี้เราก็เรียนความหมายเลข1เลข2เลข3นะระยะ1ระยะ2ระยะ3ระยะ4เราก็จำได้หมดแล้วโอ้ยมันง่ายมากๆเลยนะ เราใช้เวลา3วัน5วันเนี่ยเอาให้จำเอาให้ได้เสร็จแล้วเราก็จะไปช่วยเหลือพี่น้องเรา ไปดูคนรอบข้างเรา ไปให้เขาได้มี ทางออกอะไรเนี่ย โอเคจิตใจสงบแล้วนะเราน้อมจิตใจแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริอารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หายใจลึกๆพร้อมกันนะเดี๋ยวไหว้พระกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หายใจลึกๆและโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเคนะเช้านี้ก็ไว้แค่นี้เดี๋ยวก่อนอื่น